สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ คลิปนี้มาเล่าเนื้อหาที่เราได้จากตัวอย่างที่ 2 ของ Godzilla x Kong The New Empire ครับ ที่ก็เผยให้เราได้เห็นหลายสิ่งที่ชัดเจนมากขึ้น รวมไปถึงการเชื่อมโยงต่างๆ สงครามของอาณาจักรใหม่ที่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ สิ่งที่เราได้เห็นจากตัวอย่างแรก บวกกับเนื้อหาของตัวอย่างที่ 2 ที่เผยให้เห็นภาพองค์รวมของภาพยนตร์เรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าน่าจะครอบคลุมไปทั้งเรื่องแล้วครับผม ไปดูกันครับว่าความเป็นมาของ JXK มันจะเป็นยังไงกันบ้าง มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เริ่มกันกับเนื้อหาของตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับ ที่ดูสับสนและจับทิศจับทางไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ Voice Over ของดรไอรีนแอนดรูเริ่มเล่าเรื่องภาพกว้างใหญ่มากๆ ถึงอารยธรรมของมนุษย์ส่วนใหญ่ ที่เรานั้นเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ เฉพาะพื้นผิวของโลกเท่านั้น นั่นคือข้อเท็จจริงและปัจจุบันเราก็ยังเชื่ออย่างนั้นกันจริงๆครับแต่โอเคเรามีเรือดำน้ำอยู่ใต้น้ำได้ แต่แน่นอนว่ากิจกรรมที่ทำได้ในใต้น้ำนั้น แทบจะจำกัดมากๆ สิ่งนี้เองครับที่ทำให้มนุษย์ต้องตั้งคำถามว่าเราเคยเข้าใจอะไรผิดไปบ้าง สมัยดึกดำบรรพ์โบราณนานมาแล้วเนี่ย ผู้คนในตอนนั้นก็เชื่อว่าโลกของเรามันแบนใช่ไหมครับ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ความเป็นจริงแต่อย่างใดเลยทำให้ตัวอย่างแรกนี้เองครับ พยายามที่จะเล่าเรื่องภาพใหญ่และนำเราลงสู่ Hollow Earth นั่นเอง สถานที่ใต้โลกที่ยังมีความลับอีกมากมาย ในจักรวาล Monsterverse แห่งนี้เนี่ยเคยพาเราไปสำรวจ Hollow Earth มาแล้ว แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยนิดมากๆ มีบางพื้นที่เท่านั้นที่เผยให้เราได้เห็นในดินแดนใต้โลกแห่งนี้เหมือนกับที่ในโลกความเป็นจริงของเราครับ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มนุษยชาติอย่างพวกเราเองก็เพิ่งสำรวจไปได้แค่เพียง 5% เท่านั้น มันทำให้สิ่งที่เราไม่อาจจินตนาการได้ ยังมีอีกมากมายใน Hollow Earth แห่งนี้นั่นเองครับผม แต่สิ่งที่เรารู้ในจักรวาล Monsterverse มนุษย์เองก็ได้ลงสำรวจใต้โลกไปเยอะพอสมควรแล้ว แต่ในตัวอย่างแรกสิ่งที่พวกเขายังไม่เข้าใจ มันเริ่มส่งสัญญาณครับ มีอะไรบางอย่างโจมตีฐานบัญชาการของพวกเขา และสิ่งที่อยู่ข้างมนุษย์อย่างไททันคอง ก็ไม่สามารถที่จะปกป้องพวกเขาได้ ที่สำคัญไม่สามารถที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ตัวคนเดียวด้วย แต่สิ่งที่จะไม่ทำให้คองต้องโดดเดี่ยวในการรับมือก็คือกอดซิลล่านั่นเองครับ ซึ่งสัญญาณที่ว่าก็คือสกาคิงนี้เอง ไททันตัวใหม่ที่ตั้งอาณาจักรใหม่ของตัวเองอยู่ในใต้โลกแห่งนี้ นี่คือสิ่งที่ตัวอย่างแรกได้บอกเราเอาไว้ครับผมแล้วในตัวอย่างที่ 2 ก็ถูกปล่อยออกมาขยายภาพกว้างของตัวอย่างแรกให้แคบลงครับ เพิ่มรายละเอียดขึ้นมามากขึ้น ตัวอย่างที่ 2 ต้องบอกเลยว่าสยองกว่าเยอะครับ เพราะดูเหมือนว่าอันตรายที่กำลังจะมาถึง มันอยู่ในขั้นภัยพิบัติเลยทีเดียวครับ และคนที่เล่าเรื่องให้เราได้ฟังในตัวอย่างที่ 2 ก็ยังคงเป็น voice over ของดรไอรีนแอนดรู ว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมาไททันเองก็ไม่ได้ต่างจากมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันอย่างปรองดองเหล่าไททันครับมีภารกิจเป็นของตัวเองนั่นก็คือการเป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติแต่เหล่าลิงยักษ์สิ่งมีชีวิตที่ใกล้มนุษย์ที่สุดนั้นกลายเป็นผู้พิทักษ์มนุษยชาติความสัมพันธ์ของมนุษย์และลิงยักษ์นั้นมีมายาวนานมากจนทำให้ตัวละครมนุษย์อย่างน้องเจียครับสามารถที่จะมีนิมิตถึงเหล่าไททันพวกนั้นได้เลยแฟนตาซีขึ้นไปอีกครับผมกับตัวละครผู้สาวน้อยของคองคนนี้เธอสัมผัสอะไรบางอย่างได้นี่คือสิ่งใหม่ที่ตัวของน้องเจียเองนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นผิดปกติครับจนกระทั่งทางฝั่งของทีมโมนาสก็จับสัญญาณนี้ได้เช่นกันที่สำคัญคองกอซิล่าพวกมันก็รับรู้ได้เช่นกัน Something is coming มีบางสิ่งกำลังมาครับบางอย่างที่ King of Monster และ King of Skull Island นั้นหวาดกลัวทำให้ทีมโมนาสที่นำโดยดร.ไอรีนแอนดรูต้องลงไปสำรวจสัญญาณนั่นพวกเขาลงสู่ Hollow Earth อีกครั้งครับที่ไปพร้อมๆกับคองการสำรวจครั้งใหม่นี้นี่เองครับที่ทำให้เราไปเจอกับเจ้ามินิคองซูโก้ตัวนี้ตัวละครที่มีนัยสำคัญที่จะนำเราเข้าสู่สัญญาณนั่นและพวกเขาก็พบกับสัญญาณนั้นเข้าจนได้นั่นเองจนได้รู้ความจริงว่านี่ไม่ใช่แค่สัญญาณแต่เป็นการประกาศสงครามที่ไม่ใช่แค่ในโลกใต้ดินแห่งนี้แต่มันคือโลกทั้งใบที่เจ้าของสัญญาณจะกลับมาทวงคืนมันครับอาณาจักรใหม่ที่ถูกตั้งขึ้นโดยไททันลิงยักษ์อีกตัวเช่นกันอย่างสกาคิงครับมันได้ซ่องสุมกองกำลังอยู่ที่นี่เป็นเหตุให้คองต้องเข้าปะทะกับมันเพื่อที่จะหยุดยั้งการประกาศสงครามครั้งนี้ทว่าคองก็ต้านเอาไว้ไม่ไหวเพราะอาณาจักรใหม่แห่งนี้มีอาวุธลับโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยทำโลกทั้งใบกลายเป็นยุคน้ำแข็งมาแล้วไททานัสชิมูนั่นเองครับที่ทำให้คองนั้นเกือบเอาตัวไม่รอดนั่นทำให้คองต้องล่าถอยไปเขาหยุดเรื่องนี้ด้วยตัวเองไม่ได้ทว่าคองจะไม่โดดเดี่ยวเพียงลำพังครับผมกอซิลล่าราชาแห่งโลกเบื้องบนก็ต้องมีส่วนเข้ามาเอี่ยวด้วยพวกเขาต้องร่วมกันรอดไม่งั้นก็ต้องแยกกันตายการร่วมมือกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองเจอกันนั้นทำเอาคองเกือบตายไปแล้วแต่ทว่าครั้งนี้ทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องชอบขี้หน้ากันครับแค่ต้องร่วมมือกันทำหน้าที่ของใครของมันในเป้าหมายเดียวกันเหมือนกับที่ครั้งหนึ่งทั้งคู่เคยทำมันมาแล้วนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเนื้อหาจากตัวอย่างทั้งสองที่ต้องบอกเลยว่าตัวอย่างที่2เนี่ยได้สโคปแคบเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ลงมาเยอะมากเราได้เห็นจุดเริ่มต้นภารกิจที่จะต้องไปทำการสู้กันครั้งแรกแล้วแพ้ของทางฝั่งพระเอกแล้วก็เกิดการจับมือกันของทั้งสองจอมราชันที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันจนต้องมาร่วมกันสู้จัดการกับการประกาศสงครามครั้งนี้ของอาณาจักรใหม่ใต้โลกแห่งนี้นี่เองครับนี่ก็เป็นเนื้อหาภาพรวมจากตัวอย่างครับผมที่ทำให้เราได้เห็นภาพใหญ่ของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแล้วแน่นอนว่ายังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกเยอะแยะมากมายแต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการบ้านที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากฟังข้อมูลอะไรที่มันเชิงลึกมากและอาจกลัวการขาดอรรถรสในตอนที่เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์กันนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจัดมาให้พวกเขาเหล่านั้นแล้วครับแน่นอนครับว่ารายละเอียด detail เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปต่อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ